กระต่ายน้อย กระต่ายน้อยตอนนี้เป็นเด็กหญิง ไม่ใช่เด็กหญิงนะ เป็นอุ้ย <laughs> ใครรู้กบหัวกูเหมียวอยู่บนนะ อันนี้เป็นน้องสาว น้องสาว สองสาว สองสาวจำปีจำปา อันนู้นขาวมณีอยู่นู่น ขาวมณีแยกไปแล้ว แยกไปอยู่อีกบ้านหนึ่งเนาะ เพื่อจะให้เขาได้ ไม่ต้องเพิ่มประชากร เพิ่มประชากรหลวงปู่เลี้ยงไม่ไหวแล้ว ปู่เลี้ยงไม่ไหวแล้วเนาะ เพิ่มประชากร น้องกระต่ายถ้ามี ลูกครั้งหนึ่งนู่นน่ะเจ็ดแปดตัวนะ เนาะเจ็ดแปดตัวแล้วเนาะเพราะเขากินเก่ง กินเก่งแล้วก็แข็งแรง กินใหญ่เลยจุบจับจุบจับเออเดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ย กินหยุดพักบ้างสิลูกหืมไม่เคี้ยวตลอดเวลา เคี้ยวตลอดเวลาเลย นี่น้อง อยู่ทางนี้อีกหนึ่ง นี่ขาวมณีขาวมณีอยู่ตรงนี้ ขาวมณี ขาวมณี อยู่คนละบ้านอยู่คนละห้องเนาะอยู่ใกล้กันนี่เรามองเห็นอยู่มีมีมี ตะข่ายกั้นเนาะเนาะ จะได้ไม่เหงาเล่นด้วยกันได้นะแยกไว้เพื่อความปลอดภัยนะลูกเนาะหลวงปู่จำเป็นลูกนะ ปู่จำเป็นเนอะเพราะว่าหลวงปู่เลี้ยงไม่ไหวแล้วกินเยอะขนาดนี้ถ้ามีสิบตัวนี่ แย่เลยหลวงปู่แย่เลย <laughs> ถ้ามันก็ไม่ได้หมออายุเขาสั้น ถ้ามันก็ ก็อันตรายอยู่ถ้ามีอายุมากมีกระต่ายอายุเยอะแล้วก็ทำมันบางทีอาจจะไม่รอด วางยาสลบใช้วิธีดมดม ถ้าจับเขาตกใจง่ายไปเพศที่ อ่อนแอนะตื่นเต้นก็ไม่ได้ตกใจก็ไม่ได้ หัวใจวายช็อกตายเลย อยู่นี่ก็นึกเลยปัวอาหารมาเตรียมพร้อมแล้ว นี่ก็กินให้หมดตลอดคืนนี้นะพรุ่งนี้ถึงจะได้เสริมมาให้ใหม่นะลูกนะ ไปพอแล้วเดี๋ยวดูน้องๆเมียบ้างไปดูน้องเมียบ้าง น้องเมียทางนี้บ้างมาอยู่มานี่ <laughs> เมียอยู่ข้างอยู่ใกล้หลวงปู่นี่แย่เลยนี่น้องเมียอยู่นี่กัน เอาเมียเมียอยู่ตรงนี้กัน เมียเมียอยู่ตรงนี้กันเอานอนตรงนี้ก็มี เล่นตรงนี้ก็มีนอนตรงนี้ก็มี <laughs> นอนตรงนี้ก็มีเล่นตรงนี้ก็มี อันนี้ใครอุ้ยอุ้ยนี่บุญสม สมขี้อ้อนบุญสมขี้อ้อน สมขี้อ้อนตรงนี้ ห้องนี่เทาเล็ก เทาเล็กอยู่ตรงนี้เทาเล็ก เทาเล็กอยู่ตรงนี้เทาเล็ก พักผ่อนหย่อนใจสบายๆเนาะ ตอนนี้อากาศไม่หนาวเท่าแล้ว กลางคืนก็หนาวแป๊บเดียว กลางวันก็แดดร้อน แดดร้อนละแดดยังไม่หลบแดดยังไม่บังดวงดวงที่ยังไม่หลบไม่รับขอบฟ้าเลย ได้เวลาค่ำแล้วก็ไม่ยอมรับขอบฟ้า <laughs> โลกเปลี่ยนหมุนเปลี่ยนองศาใหม่ โลกเปลี่ยนองศาใหม่ดวงอาทิตย์ปรับ ทิศทางใหม่ ทำให้อากาศร้อนขึ้นก็อากาศร้อนขึ้นก็ ดวงอาทิตย์ก็เลย ดวงอาทิตย์เปลี่ยนใหม่ก็เลยอากาศเลยร้อนขึ้นนะเปลี่ยนเปลี่ยนมุมใหม่ ดวงอาทิตย์จะตรงขึ้นตรง ตรงเส้นสูงสุดเส้นสูงสุด ก็เลยทำให้ได้รับ แดดเยอะ ดวงอาทิตย์ก็เลยยังไม่รับขอบฟ้าเนาะ อันนั้นอธิบายไปก็ เยอะอยู่ <laughs> ตามหลักวิทยาศาสตร์หลักอะไรนะ หลัก หลักธรรมชาติของโลกนะปู่พูดไม่ถูกพูดไม่พูดละพูดเรื่องแมวดีกว่า <laughs> อ่ะแมวแมวเร็ว พักผ่อนกันปู่จะถ่ายไม่ครบเนี่ย ถ่ายไม่ครบแมวเลย นี่ใครเดินมานี่ใครเนี่ยนวรัตน์ นวรัตน์เดินมาทางนี้ นวรัตน์อยู่ตรงนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย นวรัตน์เก่าเก่าเก่าทีนี้ใครอยู่นี่อีกใครอยู่ในป่ากล้วย ป่ากล้วยถ้าเอาน้องกระต่ายมาปล่อยนี่คงจะหญ้านี่คงจะ เตียนโล่งเลยนะเนี่ยกระต่ายกินหญ้า กระต่ายเช็คดูแล้วกระต่ายกินพืชได้หลายชนิด กินพืชได้หลายชนิด <laughs> เขาชอบคุยชอบชอบกัด ชอบแทะ <laughs> โอ้ยทางนี้ใครอยู่นี่อีกสองสามเมียวเนี่ยเออ สองสามเมียวตรงนี้ ส้มขาวเล็กส้มขาวใหญ่ ถึงอนงเทาส้มอนง ทอง เอ้ยอะไรนะส้มอ่อนส้มอ่อน นั้นอันนั้นดวงอันนั้นเพชรดำน้อย ตอนนี้ใครอีกเนี่ยใครนั่งจ้องอะไรอยู่นี่ หืม จ้องอะไรนะ จ้องแมลง หนึ่งเดียว ไหว จ้องแมลงหรือว่าจ้องเงาตัวเองหืม เห็นเงาตัวเองลุกดิกลุกดิกคิดว่าตัวอะไรหรือเปล่า <laughs> คงไม่ใช่มั้ง โอ้หญ้าข้างหลังใบไม้ข้างหลังโล่งรกเลย อืมทำไงให้เตียนโล่งได้ ทำไงให้เตียนโล่งได้ในพริบตา ต้องมีกำลังเสริม กำลังเสริมเราไม่มีกำลังเสริม นวรัตน์ นวรัตน์กับ สามสีนวล สีคล้ายกันสามสีนวลมีสีขาวเยอะ นวรัตน์ไม่มีสีขาว มีแต่ขาวน้อยมีนิดนึง อยู่ด้วยกันอืม ครับก็ขอถ่ายภาพบรรยากาศนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมกันเดี๋ยวไปดูทางโน้นอีกทางโน้นอีกทางโน้นอีกหนึ่งทางโน้นคือน้องปุยฝ้ายกับปุยฝ้ายกับน้ำเพชรอยู่ด้วยกันละ ปุยฝ้ายกับน้ำเพชรอยู่ด้วยกันเดี๋ยวไปดูกันสิ เดินไปดูก่อน นี่ใครนี่ใครสีสีลูกสี กับสีสีแว่นดำ สีสีลูกสีสีแว่นดำอยู่นี่นะ บุญชัยบุญชัยกินข้าวไม่เสร็จเหรอ ว่าบุญชัยกินข้าวไม่เสร็จ ตัวอ้วนกินข้าวช้าเหรอลูก กินอาหารไม่เสร็จเนาะกินไปก่อนลูกเด้อกินแล้วก็พักผ่อนแล้วนะ น้ำเพชร น้ำเพชรอยู่กับปุยฝ้ายแล้ว ปุยฝ้ายนอนอยู่ไหน ปุยฝ้ายอยู่ไหนลูก ปุยฝ้ายพักผ่อนอยู่ ปุยฝ้ายพักผ่อนตรงโน้น ปุยฝ้ายพักผ่อนอยู่ข้างบนนี้ ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายจ้า ปุยฝ้ายอยู่ตรงโน้น น้ำเพชรอยู่ตรงนี้ น้ำเพชรอยู่ตรงนี้ น้องเหมียวเหมียวเหมียวนั่งพักผ่อนกันลูกเด้อ <coughs> ผมปู่ไปทำภารกิจส่วนตัวกันเนาะ เท้าเล็กเล็กเล่นกันนู้นกันลูกนะ พักผ่อนหย่อนใจเล่นกันตามสบายสบายก่อนเข้านอนลูกเนอะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่มีอะไรพิเศษลูกเนาะ <laughs> ปู่ขอยุติคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆเหมียว ให้คำแนะนำต่างๆนานา <laughs> ก็ปู่ก็รับฟังทุกคอมเมนต์ทุกคำแนะนำเนาะ บางอย่างก็ปรึกษาหารือทางหมอทางแพทย์ทาง ศึกษาจากทาง Google ด้วย <laughs> ก็ดูเรื่องดูเรื่องการเป็นอยู่ของน้องเหมียวน้องกระต่าย ทุกๆชีวิตที่หลวงปู่รับมาดูแลก็บางทีเราไม่รู้เรื่องเราก็ไม่รู้จักเราก็ ต้องศึกษาหาความรู้เอาเนาะ ศึกษาทาง Google ก็รับทราบบางอย่างหลายๆอย่าง แต่ เราหาตามนั้นไม่ได้หรอก หาตามนั้นไม่ได้ก็ หาช่องทางที่ค่อยแก้ไขเอา เหมียวก็ทำหมัน รอเวลา <laughs> รอปัจจัย ส่วนน้องกระต่ายทำไม่ทำหมันนะเนาะเพราะเขาเป็นสัตว์ที่ เอ่อ อะไรเขาเรียกว่าอะไร อ่อนแอ แล้วก็สัตว์อายุที่อายุไม่นานอายุไม่มาก ใช้วิธีธรรมชาติเนาะแยกเอาเนาะแยกแยกกรงก่อน แยกกรงอยู่คนละอยู่คนละบ้าน หากว่าวันไหนที่เขา อยู่ดีนานแล้วก็ จะปล่อยเขาออกมาเดินได้เป็นเป็นคู่ๆไป น้องอ่าสองสองสาวนั้นก็จะพามาออกเดินได้ ส่วนน้องหนุ่มก็เดี๋ยวค่อยๆเดินทีละครั้ง แต่ต้องอยู่ดูแลเขาเพื่อไม่ให้เขาได้ โดนแมวกวนโดนแมวแกล้ง ค่อยๆศึกษาไปเนาะอยู่ด้วยกันไปนี่แหละ ตาม ตามธรรมชาติ <laughs> ที่เราอยู่ดูแลกันไป ด้วยความรักด้วยความเมตตาเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกท่านทุกคนทุกท่านสาธุ อายุวัณโณสุขังพลังเจ้า